อ่า
สตาร์ทได้จริงหรือเปล่าซี
จะ
ซี เอ
สตาร์ทได้จริงเปล่า ซี ดี เท่าไหร่อย่างเงี้ย
เออมันวัด ซี ซี เอ ได้ไหมแบตลิเธียมเนี่ย
ได้สามารถวัดได้
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้อยู่
อย่าไหมทำไมเขาต้องใช้ ลิเธียมฟอสเฟตเพราะอะไรอาจารย์ power bank ของอาจารย์ไก่นี่นะเนี่ยตัวเนี้ย สตาร์ทมอเตอร์ไซค์ได้หรือเปล่า อาจารย์ไก่บอกว่าสะพานไฟมันเล็ก มันสตาร์ทไม่ได้ทำไมไม่ทำให้มันสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ โอ้โหมันก็หลายเรื่องเนอะ ทีนี้ผมบอกยังไม่ทำ เพราะว่ามันมีคนทำขายอยู่แล้ว แล้ว ยี่ห้อไหนดี ผมก็ลงทุนเลยนะ ไปซื้อมาเนี่ย แบตลิเธียมนะ ที่เขาบอกว่า ใช้สตาร์ทมอเตอร์ไซค์ได้นะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแกะดูนะครับ เขาบอกว่าเป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตนะฮะ สิบสอง โวลต์ หก แอมป์ หก เอ เอช นะฮะ ใช้กับมอเตอร์ไซค์นะครับ ก้อนแค่นี้แหละ ถ้าเทียบกับของอาจารย์ไก่ก็ นี่ไง อย่างว่าของอาจารย์ไก่เป็น สิบ แอมป์เนี่ย power bank มาครับมาดูขั้วมันก่อนว่ามันใหญ่จริงหรือเปล่านะครับ อ่าอ๋อ อ๋อแรงดันไฟ แรงดันชาร์จสูงสุด สิบสี่จุดหก โวลต์ กระแสชาร์จสูงสุด สามถึงหก เอ เอช นะฮะ ใช้สำหรับสตาร์ทรถเท่านั้น มีบอร์ด balance ในตัว สิบสามจุด สามหก โวลต์ สิบสามจุดสามหก โวลต์นะครับ ผมก็จะไปลองกับมอเตอร์ไซค์นี่ มันต้องให้ตัวเทพเนี่ยทดสอบจาน
อ๋อ
แบตมอเตอร์ไซค์เขาว่าไงนะ
ไอแบบที่คุยกันน่ะเหรอ
ใช่ซื้อมาจาก
อ่า
Lazada
อ่า
สตาร์ทได้จริงหรือเปล่าซี
จะ
ซี เอ
สตาร์ทได้จริงเปล่า ซี ดี เท่าไหร่ อย่างเงี้ย
เออมันวัด ซี ซี เอ ได้ไหมแบตลิเธียมเนี่ย
ได้ สามารถวัดได้
จริงเหรอ
อ่า สามารถวัด ซี ดี ได้ แต่อยากจะรู้อะลองซ้ายก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวเรามาคำนวณว่าทำไมมันถึงได้
ฮะ อ้าว
อย่างนี้ดีกว่า
อันนี้มอเตอร์ไซค์ของ
นี่มอไซค์กิ๊กติดของเดือตาได้นะ
อาจารย์นะฮะ ฮะไหนไหนไหน
ติดของเดือตาได้ไหม
ของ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 
ยังไงวะ กดนี่เหรอ
อ้าว
อ่า
อ๋อ
ตาได้นะ
สตาร์ทได้อ่ะ
อ่า ตาได้ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยน
อ่ะทีนี้เอา
เปลี่ยนดู เปลี่ยนดู
ทำไมเขาต้องใช้ ลิเธียมฟอสเฟตเพราะอะไรอาจารย์
ขนาดมันเล็กลง น้ำหนักมันเบาขึ้น แล้วก็ไฟแรงขึ้น
ออกไฟแรงขึ้นแล้วอะไรนะ เอ็น เอ็ม ซี อะไรไม่ได้อะ
มันมีประเภท
มันมีประเภท
เออมันมีประเภทในการจะเลือกใช้ในกับพวกอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับความร้อนนะมันมีอยู่ แต่ว่าอันนี้คงเป็นฟอสเฟตมั้งใช่ไหมอ่า
อ่า ฟอสเฟตครับเขาบอกว่าฟอสเฟตแหละผมก็เลยซื้อมา
ถ้าเป็นฟอสเฟตเนี่ยเราก็เอามาเล่นกับกับพวกที่อยู่ในความร้อนได้ คือมันจะไม่เกิดประกายไฟอ่ะ
อ๋อ
อ่า มันไม่ระเบิดอ่ะอ่ามันไม่ระเบิดแต่ถ้าเป็นพวกไอออนอย่างเงี้ย
โอเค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 
เอามาเอามาแพ็คเล่นเงี้ย โอ้โห มันเสี่ยง มันเสี่ยงอันตราย
ครับ
อ่า ดังนั้นถ้าเป็นฟอสเฟตก็โอเค แต่อันนี้ทำมาให้ลองฮะ
อ๋อ ใช่สิบสองโวลต์หกแอมป์อาว
นะมามา ทุกคน
เอางี้เหรอ เนี่ยฮะเบื้องหลังนะฮะของเราก็ผลิตแบตเหมือนกันนะเพียงแต่ว่า
มามาถอดหน่อยถอดหน่อย
power bank ของเราเนี่ยก็ถึงทำอยู่นะครับ แต่ว่าอาจารย์เนี่ย ของผมมาด้วย ไม่ได้รองรับการสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ได้เอาแบบมารองรับสตาร์ทมอเตอร์ไซค์
มันมันต้องมันต้องต้องยังไงครับอาจารย์ถึงจะสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ได้ขั้วคือ
คือการจะสตาร์ทมอเตอร์ไซค์เนี่ยอ่ะให้ไปเก็บความรู้นะให้เก็บความรู้การจะสตาร์ทมอเตอร์ไซค์เนี่ยส่วนใหญ่ที่ใช้ในมอเตอร์ไซค์แล้วเขาจะไม่ใช้
ครับ
บี เอ็ม เอส
นะ
เขาจะไม่ใช้ บี เอ็ม เอส
เหรอ
อ่าเขาจะใช้แค่ตัว balance ใช้แค่ตัว balance เฉยๆก็คือการ
มันคืออะไร บี เอ็ม เอส balance หรืออะไรเนี่ย
บี เอ็ม เอส เนี่ยมันคือตัวที่อ่านค่า แรงดันต่ำและแรงดันสูงเป็นตัวคอยเฝ้าระวัง
แรงดันต่ำ คอยเฝ้าระวัง
อ่าคอยเฝ้าระวังให้ให้ถ้าเกิดแรงดันสูงอ่าเขาก็ตัด
เออ เออ เออ
แรงดันต่ำตอนก่อนแบตหลับแบตพังเขาก็ตัด
เออ
อ่าแต่ถ้าหากว่าเราเอามาใช้ในรูปแบบของการสตาร์ทรถยนต์เนี่ย อ่าเขาจะไม่ใช้ตัว บี เอ็ม เอส
อืม
เพราะตัว บี เอ็ม เอส อ่ะมันจะไปอั้น
อัน
อ่ามันจะไปอั้นเหมือนไฟ
กระชากไม่ได้อย่างเงี้ย
ไฟเออไฟมันค่า ซี ที เอ มันจะตก
อ๋อ
อ่าค่า ซี ที เอ มันจะตกลงไปดังนั้นเขาจะต่อตรงจากขั้วแต่ใช้หลักการ balance กัน อ่าหลักการ balance แทนผ่านตัว Active Balance
Active Balance
อืมประมาณนั้น
แค่นั้นเหรอ
ก็หลักการทำไงก็ได้ให้ ซี ที เอ มันได้ในการสตาร์ทอ่ะนั้นพอการสตาร์ทแต่โวลต์เนี่ยต้องคำนวณก่อนว่า สูงสุดเนี่ยมันผ่านย่านการใช้งานของการชาร์จคือคือไดชาร์จรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยบางทีมันชาร์จอยู่ที่แรงดันเท่าไหร่กี่โวลต์ล่ะ
อ่าสิบสองโวลต์
อ่าสมมติทั่วไปมันก็ชาร์จเท่าไหร่สิบสี่โวลต์ไม่เกินสิบห้าโวลต์
เอาสิบสี่อันนั้นบอกว่าสิบสี่จุดหกมั้ง
อ่า ได้สิบสี่โวลต์ไม่เกินสิบห้าโวลต์แต่แต่ถ้าเอาฟอสเฟตมาใส่เนี่ยมันสามจุดสอง
ครับสิบสี่สิบห้า อ้าว
ย่านการใช้งานจริงมันอยู่ที่สามจุดสอง
ครับ
หรือสามจุดสามดังนั้นสามจุดสองเนี่ยคูณสี่มันใช้สี่เซลล์อ่ะสี่เซลล์ก็น่าจะประมาณสัก
ครับ
สิบสอง สาม สี่สิบสอง สิบสองจุดแปด อ่าสิบสองจุดแปดก็โอเคเต็มใช้ได้
อ๋อเนี่ย เอาเนี่ยเอาเอาโอ้โห ทำไม่บอกกันเลย
อ่า อ่านี่รถพี่พลเขาอ่าลองตาดูพี่พล
โอ้ เออ เดี๋ยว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  อ๋อเนี่ย
เอาง่ายๆไง
เอาเนี่ยเอาอย่างงี้ฮะเอาเราลองก่อนนะครับง่ายๆนะครับ
อ่าเอาง่ายๆจับง่ายๆอย่างนี้เลย
ข้างในเป็นสี่ก้อนอาจารย์
อ่ามีสี่ก้อน
เอาแทนแทนแบตเดิมนะครับแบต
เอามือลูบก็รู้แล้วผมอะ
อ๋อเหรอฮะ
เออรู้เลยว่ามีสี่ก้อน
เอาสตาร์ทได้จริงเปล่าเนี่ย เอา
เฮ้ยได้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 อยู่
เอาได้ดีกว่า โอ้
นี่ลองดับเครื่องลองลอง
แสดงว่าเขาก็ทำดีเหมือนกันเว้ย
ดับเครื่อง อ่าดับเครื่องแล้วตัดดึก
นะ เขาก็ทำดีเหมือนกัน เอา
เฮ้ย
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวได้อยู่
จับไหม
อ่ะทำไมมันถึงได้ใช่ไหม
ทำไมถึงได้เอา ซี ซี เอ เท่าไหร่ถึงจะสตาร์ทมอเตอร์ไซค์
เอาเครื่องวัดซี ทีเอมาวัดเครื่องวัด ซีทีเอมาวัด
คันนี้เท่าไหร่นะ กี่ซีซีเนี่ย
คันคันนี้กี่คันนี้
ร้อยสิบ
ร้อยสิบ
ร้อยสิบนะครับ
อ่าคือร้อยสิบร้อยสิบนี่ก็
วันนี้รบกวนอาจารย์ไก่มามา มา มาช่วยรีวิวให้เลยเนี่ย
ร้อยสิบ ซี ซี เอ เนี่ย
ร้อยสิบ ซี ซี เอต้องการเท่าไหร่
อ่า
ในการสตาร์ท ซี ซี เอ ในการสตาร์ทครับ
หลักการผมก็สอนเป็นเนิ่นนานแล้วอาจารย์ตีก็สอนเป็นเนิ่นนานแล้วว่า
เอา ผมลืมไปแล้วอาจารย์
ให้เอา ซี ซี เครื่องยนต์ตั้ง
อ่า
คูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่งสาม
ศูนย์จุดหนึ่งสามเหรอ
อ่า ใช่อันนี้เราก็เอาหนึ่งร้อย
สิบ
สิบคูณศูนย์จุดหนึ่งสามเท่ากับสิบสี่ ซี ที เอ
ฮะ
สิบสี่สิบห้า ซี ที เอ ก็ตาติดแล้ว
เอาเหรออันนี้มันเท่าไหร่วะ
เออ
ซี ซี เอ เนี่ยอะไรให้พี่กล
สิบสี่สิบห้า ซี ที เอ ก็ตาติดแล้ว
พี่กลวัดนะครับ
ดังนั้นถ้าที
วัดซี ซี เอ
ที เอ เกินมันก็โอเค อ่าเราก็ลองมาวัดดู
ผมเพิ่งรู้ว่ามันวัด ซี ซี เอ ได้แบตลิเธียมเนี่ย เอา
มีตั้งร้อยสิบหก
ว้าว
ดังนั้นมันก็สามารถสตาร์ทติดอยู่แล้ว
อ๋อ
อ่า คราวนี้ด้วยความที่ว่า
ไม่แปลก
ไม่แปลกอะไร แต่มันก็คือมีข้อดี ข้อดีก็คือขนาดเล็กลง
อ๋อเบานะถ้าเทียบถ้าเทียบกับของ
อ่า เบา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 
เอ่อมันเบา
ก็โอเค ก็ใช้ได้
ไม่ได้นะ
อ่า ก็ใช้ได้ ก็สตาร์ทได้จริง สตาร์ทได้จริง
อ่าโอเคครับอ่ะฮะก็ทดสอบแล้วนะครับเอ่อเป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตนะฮะที่ใช้สตาร์ทมอเตอร์ไซค์ครับทำออกมาเพื่อสตาร์ทมอเตอร์ไซค์นะฮะอาจารย์ไก่ยังไม่ได้ทำนะฮะต่อรุ่นต่อไปอาจารย์ไก่จะจะทำนะครับ แต่นี่ก็ซื้อมาจาก Lazada นะครับใครสนใจนะครับอยากจะเอาไปใช้ อ่าเป็นแบตมอเตอร์ไซค์สตาร์ทมอเตอร์ไซค์นะครับก็คลิกได้ที่ลิงก์ ในคำบรรยายใต้คลิปนะครับเชิญเลยนะครับ